สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกๆคน วันนี้เข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ดำเนินการสอนโดยนางสาวไพลินขับกล่อมหรือที่เราเรียกว่าครูปอนั่นเองค่ะ ห้องเรียนภาษาไทยในวันนี้ เรามีการเรียนการสอนที่จะให้นักเรียนได้ฝึกการคิด และปฏิภาณไหวพริบในการตอบ เพราะฉะนั้นวันนี้ห้องเรียนภาษาไทยของเรานำเสนอการเรียนการสอนเรื่อง ปริศนาคำทายค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ปริศนาคำทายวันนี้ที่คุณครูนำมาให้นั้น จะน่าสนใจและนักเรียนสามารถใช้ความคิด ความมีไหวพริบในการตอบคำถามเกี่ยวกับปริศนาคำทายหรือไม่ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนั้น เดี๋ยวคุณครูจะมีลิงก์ให้นักเรียนดูหนึ่งเรื่องนะคะ ลิงก์นี้จะให้นักเรียนฝึกการฟังและก็ตอบคำถามจากการฟังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรค่ะ ไปดูกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้พี่วีจะพาน้องๆมาเล่นเกม เสียงที่ได้ยินต่อไปนี้คือเสียงของอะไรเอ่ยนะครับ มาทดสอบความรู้ของน้องๆว่ารู้จักเสียงเหล่านี้หรือเปล่านะครับผมพร้อมแล้วลุย ข้อที่หนึ่งนะครับ เสียงที่จะได้ยินต่อไปนี้คือเสียงของอะไรเอ่ยหมดเวลานะครับ ผมให้เวลาคิดห้าวินาที เฉลยนะครับผม เฉลยก็คือเสียงของคนวิ่ง คำตอบก็คือข้อกอไก่ ข้อที่สองหมดเวลานะครับ เฉลยก็คือข้อคอควายนะครับผม เสียงของน้ำตก ข้อที่สามเฉลยนะครับ คำตอบก็คือข้อขอไข่เป็นเสียงของฟ้าร้อง ข้อที่สี่ หมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือข้อคอควายนะครับเป็นเสียงของคนปรบมือ ข้อที่ห้า เฉลยนะครับคำตอบก็คือข้อขอไข่เป็นเสียงของคลื่นทะเล ข้อที่หก หมดเวลานะครับคำตอบก็คือข้อคอควายเสียงที่ได้ยินเมื่อกี้นี้คือเสียงของนกหวีด ข้อที่เจ็ด และคำตอบก็คือข้อกอไก่นะครับผมเป็นเสียงของคนหัวเราะ ข้อที่แปด หมดเวลานะครับเฉลยก็คือข้อกอไก่เสียงของรถมอเตอร์ไซค์ ข้อที่เก้า หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อขอไข่นะครับผมเสียงของเฮลิคอปเตอร์ ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่สิบ หมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือข้อกอไก่เสียงของวิทยุ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับสิบข้อของการทายว่านี่คือเสียงของอะไรเอ่ยนะครับไม่ยากไม่ง่ายเลยสำหรับเกมนี้ไม่มีการบ้านนะครับผมขอให้น้องทุกคนมีความสุขสนุกกับการเล่นเกมอย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์ ช่องของพี่วีด้วยนะครับวันนี้พี่วีไปแล้วสวัสดีครับ
อ่า เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนเสียงของอะไรเอ่ยทั้งสิบข้อนักเรียนสามารถตอบได้ไหมเอ่ยว่ามีเสียงอะไรบ้างในแต่ละข้อ แสดงว่านักเรียนต้องตอบถูกกันทั้งหมดเลยค่ะทั้งสิบข้อแสดงว่านักเรียนเก่งมากที่ใช้ในการฟัง เสียงแล้วก็ ทำไมคะสามารถตอบได้ว่าเสียงที่นักเรียนได้ยินนั้นเป็นเสียงอะไร นะคะทีนี้เรามาเข้าสู่บทเรียนของเรากันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆบทเรียนของเราในวันนี้ก็คือ ปริศนาคำทาย นะคะแต่ก่อนที่เราจะไปฟังปริศนาคำทายที่ครูจะนำมาให้นักเรียนตอบนั้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของปริศนาคำทายกันดีกว่าค่ะเด็กๆปริศนาคำทายนะคะหมายถึงปัญหาหรือคำถามนะคะซึ่งผู้ถามเนี่ยอาจจะถามตรงๆนะคะหรือถามอ้อมก็ตาม คำถามอาจจะใช้ถ้อยคำธรรมดานะคะอาจจะเป็นภาษาร้อยแก้วหรือจะมีสัมผัสแบบภาษาร้อยกรองก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นปริศนาคำทายเนี่ย อาจจะเป็นทั้งร้อยแก้วร้อยแก้วก็คือภาษาที่เราพูดเนี่ยนะคะนักเรียน หรืออาจจะเป็นภาษาร้อยกรองก็คือให้บทร้อยกรองมาแล้วก็มีสัมผัสระหว่างบท นะคะอันนั้นเขาเรียกว่าปริศนาคำทาย ต่อมาค่ะนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูว่าปริศนาคำทายที่ครูปอให้มานั้นนะคะ มีอะไรบ้าง ตอนนี้เราจะเข้าสู่ปริศนาคำทายฉันคืออะไร อยากรู้กันแล้วสินะคะเด็กๆว่า ครูปอจะให้ปริศนาคำทายอะไรมาบ้าง ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ปริศนาคำทายฉันคืออะไร ปริศนาข้อแรก ขาฉันไม่มี คนขี่ฉันได้ ใครพาฉันไป ถีบฉันทุกครา ถูกถีบไม่ฉุน ล้อหมุนไม่ช้า มุ่งตรงไปหน้า ฉันคืออะไร นักเรียนลองทายกันดูสิคะว่าเขาบอกว่า ขาฉันไม่มี คนก็ขี่ฉันได้ด้วยค่ะเด็กๆ อ่า แล้วก็ถีบฉันด้วยนะคะ เวลาถีบก็ไม่โกรธด้วยนะคะเด็กๆ แล้วเขาบอกว่าล้อก็หมุนไม่ช้า มุ่งตรงไปข้างหน้า ฉันคืออะไร ติ๊กตัก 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 นักเรียนทราบไหมคะว่า ฉันคืออะไรคะเด็กๆ ฉันก็คือ รถจักรยานค่ะเด็กๆ รถจักรยาน เราเอาไว้ปั่นหรือไว้ถีบนะคะ นะ ต่อมาค่ะเด็กๆ ปริศนาคำทายข้อต่อมา ฉันคืออะไร ฟังให้ดีๆนะคะ ฉันมีเครื่องยนต์ อ่า มีเครื่องยนต์ด้วย ผู้คนขับขี่ เขาบอกว่าผู้คนเนี่ยเอาไว้ขับขี่ ไปได้ทุกที่ แม้ทางกันดาร เห็นไหมคะ เขาบอกว่าไปได้ทุกที่เลยนะคะ ไม่มีหลังคา เก่งกล้าทะยาน เขาบอกว่าไม่มีหลังคาด้วยค่ะเด็กๆ เก่งกล้าทะยาน สองล้อ อ่า เห็นไหมคะ สองล้อทำงาน ฉันคืออะไร มีเครื่องยนต์ด้วยค่ะ แล้วผู้คนก็ขับขี่ แล้วก็ไปได้ทุกที่ด้วยนะคะ ไม่มีหลังคานะคะเด็กๆ แล้วก็มีแค่สองล้อ เด็กๆลองทายดูสิคะว่า ฉันคืออะไรคะ นั่นก็คือ รถจักรยานยนต์ค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อตะกี้เราตอบรถจักรยาน เขาเอาไว้ถีบ แต่เรามาเจอรถจักรยานยนต์นะคะ เราเติมคำว่ายนต์ไป มีเครื่องยนต์แล้วก็ผู้คนขับขี่นะ จักรยานยนต์เอาไว้ขี่นะคะ แล้วก็ไปได้ทุกที่ด้วย ไม่มีหลังคา มีแค่สองล้อ นักเรียนสามารถตอบได้เลยนะคะ ปริศนาคำทายข้อต่อมาค่ะ ฉันคืออะไร อ่า เรามาดูกันสิคะ ฉันอยู่บนถนน อ่า อยู่บนถนนค่ะเด็กๆ กินคนทั้งเป็น ว้าว กินคนด้วยค่ะ กินคนทั้งเป็น อยู่บนถนนนะคะ ใครๆมองเห็น คนอยู่ข้างใน เอาคนอยู่ข้างในค่ะ เมื่อถึงจุดหมาย ฉันคายทันใด นะคะ คายก็คือคายคนออกมานั่นเองค่ะ สี่ล้อ อ่า เมื่อกี้เจอสองล้อใช่ไหมคะ ตอนนี้เรามาเจอสี่ล้อบ้าง สี่ล้อเคลื่อนไป อะไรตอบมา ลองทายดูสิคะว่า อยู่บนถนนด้วยค่ะเด็กๆ แล้วก็มีคนอยู่ข้างใน พาไปถึงจุดหมาย แล้วก็คายออกมา มีสี่ล้อ นักเรียนตอบสิคะว่าคืออะไร นั่นก็คือ คืออะไรคะ รถยนต์ค่ะเด็กๆ ตอบถูกกันไหมเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูปริศนาข้อต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ฉันคืออะไร ฟังให้ดีนะคะเด็กๆ ฉันนี้พูดมาก แต่ปากไม่มี อ้าว ไม่มีปากค่ะ ข่าวเพลงสารคดี ฉันมีมากมาย พกพาไปไหน อ้าว พกพาได้ด้วยค่ะ ไปได้สบาย ถ่านไฟใช้ได้ อ้าว ใช้ถ่านไฟด้วย อะไรตอบพลัน พูดมากด้วยค่ะ แต่ไม่มีปากค่ะเด็กๆ ข่าวเพลงสารคดี ฟังได้หมด นะ พกพาไปได้ง่ายด้วยค่ะ แล้วก็ใช้ถ่าน เด็กๆลองตอบดูสิคะว่า ฉันคืออะไร คืออะไรรู้ไหมเอ่ย นั่นก็คือ วิทยุค่ะ เห็นไหมคะ พูดมากแต่ไม่มีปาก เอาไว้ฟังข่าว ฟังเพลง ฟังสารคดี เห็นไหมคะ แล้วก็สามารถพกพาไปได้ สามารถใช้ได้ทั้งถ่าน แล้วก็ ทำไมคะ เสียบไฟได้นะคะ นั่นก็คือวิทยุนั่นเอง ต่อมาค่ะ ฉันคืออะไร ฟังให้ดีนะคะ ฉันนี้มีหน้า อ่า มีหน้า หน้านะคะ ใบหน้า แขนขาไม่มี แต่เดินได้ดี ต้องซื้อหามา เขาบอกว่าในบ้านก็ใช้ ติดกายงามตา ชี้บอกเวลา อ่ะ พอเจอตรงนี้เรารู้เลยว่ามันมันคืออะไร ชี้บอกเวลา ฉันคืออะไร อ่า เอาไว้ใช้ในบ้านด้วยค่ะ นะ ติดกายก็งามตาแสดงว่ามันต้องสามารถ ประดับในร่างกายของเราได้ นะ เอาไว้ใช้กับร่างกายของเราได้ นักเรียนลองทายดูสิว่ามันคืออะไรคะ ฉันคืออะไรคะ รู้ไหมเอ่ย นั่นก็คือ นาฬิกาค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ นะ มันบอก มันบอกว่าใช้ในบ้านก็ได้ ติดกายก็งามตา นะ มีหน้า มีหน้าก็คือมีหน้าปัดนะ แขนกับขาไม่มีนะคะ แล้วก็เอาไว้ชี้บอกเวลา สิ่งนั้นก็คือนาฬิกานะคะ ต่อมาค่ะ ฉันคืออะไร หน้าฉันสี่เหลี่ยม อ่า หน้าฉันสี่เหลี่ยม คิดตามนะคะ ล้นเปี่ยมคุณค่า ภาพอยู่บนหน้า อ่า บอกแล้วว่าภาพอยู่บนหน้า ส่งมาจากไกล สารคดีข่าวคราว รอเฝ้าดูได้ บันเทิงมากมาย ทายว่าอะไร อ้าว ได้ทั้งสารคดี ได้ทั้งข่าวด้วยนะคะ เฝ้ารอเฝ้าดูได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีความบันเทิงนะ ความบันเทิงมากมายเลย ใบหน้าฉันเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ มีภาพอยู่บนหน้าฉันด้วย แล้วก็ส่งมาจากทางไกลด้วยนะคะเด็กๆ ลองคิดดูสิคะว่าสิ่งนี้คืออะไรคะ ดูทั้งข่าวทั้งสารคดีได้ด้วยนะคะ แล้วก็ความบันเทิงดูได้ด้วย นั่นก็คืออะไรคะ โทรทัศน์นะคะ โทรทัศน์ ปริศนาต่อมาค่ะ ฉันคืออะไร ฟังให้ดีนะคะ ฉันนี้มีปาก อ้าว มีปากค่ะ ชื่อจากสัตว์ปีก อ้าว ชื่อมาจากสัตว์ปีก ไม่เคยหลบหลีก หากใครเขียนใช้ อ้าว เขียนใช้ได้ด้วยนะคะ ของเหลวหลากสี มีหลากสีด้วยค่ะ นั้นมีในไส้ อ่า มีในไส้นะคะ ซื้อหาได้ง่าย อ่า เขาบอกว่าซื้อแล้วก็หาได้ง่ายด้วย ฉันคืออะไร มีหลายสี เอาไว้เขียน มีปาก มีชื่อมาจากสัตว์ปีกค่ะ นึกออกไหมคะเด็กๆ ว่าสิ่งของสิ่งนั้นคืออะไรคะ นั่นก็คือ ปากกานั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ มีปาก ชื่อมาจากสัตว์ปีกก็คือกา นะคะ กานั่นเองค่ะ นะ เขียนได้ มีหลากสีแล้วก็มีอยู่ในไส้ด้วยนะคะ ปากกาค่ะ ปริศนาคำทายข้อต่อมา ฉันคืออะไร ฉันทำจากยาง เอาทำมาจากยางค่ะ รูปร่างสวยหรู คำผิดศัตรู รออยู่ทั่วไป นะ มีคำว่าคำผิดด้วยนะคะ ทำมาจากยางด้วยนะคะ หากฉันได้พบ ต้องลบทันใด อ่ะ เห็นไหมคะ ต้องลบทันใด ฉันคืออะไร คิดได้ตอบพลัน นึกออกไหมคะเด็กๆ ทำมาจากยางนะคะ คำผิดก็ต้องลบนะคะ ครูว่านักเรียนทายออกกันแน่เลย สิ่งของนั้นก็คือ คืออะไรคะเด็กๆ รู้ไหมเอ่ย นั่นก็คือ ยางลบนะคะ ยางลบ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ครูได้นำปริศนาคำทายมาให้นักเรียนได้ฟังนะคะ และก็ได้คิดตาม นักเรียนตอบกันได้บ้างไหมเอ่ย ถ้านักเรียนตอบได้แสดงว่านักเรียนตั้งใจฟัง และก็ตั้งใจคิดตามนะคะ เป็นการฝึกการคิดการฟังให้กับนักเรียนนะคะ ทีนี้ต่อมาค่ะนักเรียน เรามาถึงใบงานปริศนาคำทายฉันคืออะไรนะคะ คุณครูได้เตรียมใบงานมาให้นักเรียนทำนะคะ นักเรียนอาจจะทำนะคะ อาจจะปริ้นใบงานออกมาแล้วก็ทำนะคะ หรือถ้านักเรียนไม่มีใบงาน นักเรียนสามารถทำในสมุดได้นะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำงานเสร็จทุกครั้งให้เขียนชื่อชั้นและเลขที่ให้ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าใบงานของเราในวันนี้ มีเนื้อหาเกี่ยวกับปริศนาคำทายฉันคืออะไรจำนวนกี่ข้อค่ะ ไปดูกันเลย ใบงานเรื่องปริศนาคำทายเห็นไหมคะ ครูจะให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลชั้นแล้วก็เลขที่ก่อน ก่อนที่นักเรียนจะทำใบงานนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนชื่อนามสกุลชั้นและเลขที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้นักเรียนมาดูคำสั่งค่ะ คำสั่งนะคะ เขาให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามค่ะ ตอบคำถามจากปริศนาคำทายต่อไปนี้ค่ะ ครูให้มาด้วยกันสามข้อไอ้ห้าข้อค่ะ ห้าข้อนะคะ นักเรียนใบงานของนักเรียนสามารถระบายสีแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะ สร้างสีสันให้กับใบงานได้นะคะ นักเรียนอย่าเขียนอย่างเดียว อย่าให้กระดาษ มันเป็นสีขาวทั้งใบนะคะ นักเรียนสามารถระบายสีสร้างสีสันให้กับใบงานได้นะคะ แล้วมันจะทำให้ดูว่าเราทำไมคะ ใบงานดูสวยงามนะคะ แล้วก็น่ามองนะคะอ่ะทีนี้มาดูข้อหนึ่งนะคะ ฉันเป็นตัวอะไร ฟังให้ดีนะคะ เลื้อยไปเลื้อยมา มีพิษเหลือร้าย ฉันตูเป็นตัวอะไร เลื้อยไปเลื้อยมา มีพิษเหลือเหลือร้าย นักเรียนนึกออกกันบ้างไหมคะ สัตว์ชนิดนี้คืออะไรคะเด็กๆ มีพิษด้วยนะคะ แล้วก็เลื้อยไปเลื้อยมา นั่นก็คือ งูนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าครูอ่านแล้วอ่านแล้วตรงประเด็น นักเรียนก็จะสามารถตอบได้นะคะ ต่อมาปริศนาคำทายข้อสองค่ะ อะไรเอ่ย ตัวใหญ่เท่าฟ้า ฟังให้ดีนะคะ มีขาสี่ขา มีงวงมีงา ตาเล็กนิดเดียว เห็นไหมคะ นักเรียน มันบอกตรงๆเลยว่ามีงวงมีงา เห็นไหมคะ นักเรียนตอบได้เลยว่าสัตว์ชนิดนี้คือ ช้างค่ะ มีขาสี่ขา เรานึกขาสัตว์มันมีอยู่แล้วสัตว์สี่ขาสองขาสี่ขา แต่พอเมื่อครูบอกว่ามีงวงมีงา ตอบได้ทันทีเลยค่ะ นั่นก็คือช้างนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สามผักอะไรเอ่ย ถามถึงผักแล้วนะคะ ตัวฉันขรุขระอ่ามีขรุขระด้วยค่ะ คือผิวไม่เรียบนะ มักจะมีรสขมอ่ามีคำว่าขรุขระ มีคำว่ารสขม นะคะ ต้มจืดน่าชมอ่าสามารถไปทำกับข้าวได้นั่นก็คือต้มจืดต้มจืดนะคะ แล้วก็เอาหมูเนี่ยไปยัดไส้ นะคะ นักเรียนเคยเห็นไหมเอ่ย นักเรียนบางคนอาจจะทานไม่เป็น หรือบางคนอาจจะเคยทานนะคะ อาหารชนิดนี้ เขาเอาผักเนี่ย มาทำนะคะ คว้านเม็ดออกนะคะ คว้านเม็ดออก ผิวของผักชนิดนี้จะขรุขระแล้วก็มีรสขมค่ะ เอาไปทำต้มจืด คว้านเม็ดข้างในออก แล้วก็เอาหมูสับเนี่ยยัดเข้าไป นะคะ ผักชนิดนี้ก็คือ มะระนะคะ มะระ ต่อมาค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ อะไรเอ่ย ลำตัวอ้วนใหญ่ อ่า เขาบอกว่าอ้วนใหญ่ค่ะ มีใบสีเขียว อ่า ใบเป็นสีเขียวค่ะ ออกผลครั้งเดียว เป็นเครือเป็นหวี เห็นไหม บอกเลยว่าเป็นเครือเป็นหวี เพราะฉะนั้น ผลไม้ชนิดนี้คืออะไรคะเด็กๆ นั่นก็คือ กล้วยค่ะ นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ อะไรเอ่ย เป็นเพื่อนที่ดี มีความซื่อสัตย์ อ่า ดูให้ฟังกันดีๆนะ เสียงดังฟังชัด นะ เขาบอกว่าเสียงดังฟังชัดด้วย แล้วก็หัดไว้เฝ้าบ้าน อ่า เฝ้าบ้านให้ด้วย นักเรียนลองทายดูสิคะ เป็นสัตว์ชนิดใดคะ เป็นเพื่อนที่ดี มีความซื่อสัตย์ เสียงดังฟังชัด หัดไว้เฝ้าบ้าน นั่นก็คือ คืออะไรคะ สุนัขนะคะ เสียงดังฟังชัดก็คือเห่าเสียงดังฟังชัดเลยนะคะ เป็นไงคะ นักเรียน ยากอย่างที่คิดไหมคะ ไม่ยากนะคะ ถ้านักเรียนตั้งใจฟัง สิ่งที่ครูอ่านนะคะ แล้วนักครูถามนะคะ แล้วนักเรียนก็สามารถตอบคำถามจากปริศนาคำทายได้ นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้หมดเวลาของชั่วโมงเรียนปริศนาคำทายแล้ว ไว้พบกันในชั่วโมงหน้า จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวติดตามในชั่วโมงต่อไป วันนี้ครูปอไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ